พี่แท็กซี่คนหนึ่งนะครับพี่ วิสุทธ์นะครับ
เออ
นะครับ แกก็มีปัญหาที่เรื่องร้องเรียนมาถึงท่านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับ ที่ทางที่ผมได้รับมอบหมายมาในวันนี้ก็ คือวันนี้ผมนั่งได้รับภารกิจมานะครับ เรียกรถจาก สะพานควาย นะครับ มาเนี่ยท่าพระจันทร์ซึ่งถูกปฏิเสธไป5คันแล้วนะครับ ตามที่รูปก็เดี๋ยวจะมีเจ้าที่ขึ้นให้ดูอยู่ ฝากเรียนท่านอธิบดีตอนนี้ก็มีอยู่พี่แท็กซี่นะครับพี่แท็กซี่ครับฝาก มีเรื่องร้องเรียนยังไงบ้างครับเชิญเลยครับ
ก็คือเรื่องของผู้โดยสารบางคนก็ไม่จ่ายค่าแท็กซี่อย่างเงี้ย เดินลงรถหนีวิ่งหนีอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกัน
ครับ
แท็กซี่ก็เจ็บเหมือนกัน
เดี๋ยวประเด็นแรกที่จะฝากถึงท่านอธิบดีคือ
เจ็บปวดเหมือนกัน จะแก้ไขยังไง
กรณีเรื่องหนึ่ง
โด นเยอะเหมือนกันนะ
เรื่องก่อนเรื่องยังไม่ถึงเรื่องส่งรถนะ
ครับ
เอาเรื่องแรกก่อนนะฮะบอกท่านว่าอยากช่วยเรื่องของคนผู้โดยสารหนี
คือเรื่อง หนีไม่จ่ายค่าโดยสารอย่างเงี้ย
เนี่ย ท่านมีความเห็นยังไงครับนี่ฮะนี่กับพี่แท็กซี่นะผมอยู่กันในรถแท็กซี่ในขณะนี้นะเรื่องที่หนึ่ง
ครับ
นะครับเรื่องที่สองอยากให้พี่ช่วยบอกนิดนึงว่าอีกปัญหาหนึ่งเรื่อง
การส่งรถ
ทำไมคนต้องปฏิเสธการ ปฏิเสธผู้โดยสาร ขอความรู้นิดนึงครับ
เพราะว่าเรื่องส่งรถบ่าย2 โมงนี่มันไปไกลไม่ได้ไง
เห็นไหมฮะนี่ท่านผู้ชมฟังด้วยครับฟังไปพร้อมผมนะบางคนต้องบอกว่าไอ้ทำไมคุณปฏิเสธผู้โดยสารฉะนั้นการปฏิเสธของพี่แท็กซี่เนี่ยเขาวิ่งพี่ก็บอกผมแล้วว่าเขาวิ่งรถหาเงินนะเขาไม่มาวิ่งรถฟรีๆแต่ถ้าเกิดแล้วศูนย์เมื่อกี้ผมถามพี่เนี่ยศูนย์พี่ก็อยู่รังสิต เขาบอกว่าถ้าผมเรียกจากเมื่อกี้มาที่นี่เขาคงต้องปฏิเสธเพราะว่าเดี๋ยวส่งรถไม่ทันช่วงบ่ายสองแล้วที่ผมทราบเนี่ยแต่ละอู่พี่ก็ให้ความรู้มาว่าแต่ละอู่กันพี่ส่งรถไม่เหมือนกันเนาะ
4:30ประมาณ4 โมงกับ4:30
เห็นไหมแต่ละ ที่ ก็ไม่เหมือนกันอีกนะฮะในการ
ถ้าสมมติว่าทำไม
ฟังครับฟังนิดนึง
ไม่ปิดไฟบ้างถ้าปิดไฟบ้างเผื่อมีคนขึ้นไปรังสิตผมก็คือได้เพิ่มเติมขึ้นมา ถ้าผมปิดไฟบ้างตอนบ่าย2 โมงเขาก็เก็บค่ารถเต็มเหมือนเดิมที่เช่ามา
นะฮะ
มันก็ต่างคนก็จะรักษาสิทธิ์ของตัวเองอ่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสดๆคุยจริงๆนะครับก็คงต้องถึงฝากถึงทางท่านผู้บังคับบัญชาแล้วนะครับในส่วนงานของ
ถ้าตอน
ต่อครับนิดนึงต่อ
เว ลาที่มันอยู่ในเวลาที่เราทำงานอยู่ที่ว่าเราไปได้ทุกที่เราสมควรต้องไปทุกที่
ครับอยากให้พี่ฝากถึงเพื่อนเพื่อนแท็กซี่หน่อย
ขอให้เพื่อนที่
เนี่ย
ไปได้ที่ไม่ติดเวลาขอให้ไปรับไปส่งผู้โดยสารในตรงเวลาทุกคนครับ
ครับงั้นในส่วนนี้ของคลิปนี้ฮะเราก็จะส่งให้ไปให้ ทีมกรมการขนส่งทางบกดูอีกทีนะครับว่า
ครับ
เฮ้ยเราจะช่วยพี่เขาเนี่ยแก้ปัญหาเรื่อง ส่งรถไม่ตรงยังไงนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราติดเดี๋ยวผมจะหาทางช่วยพี่เขาหนีก่อนนะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ